ภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปจะนำไหว้พระธาตุพนม เพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบเชิญว่าตามปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ เอทิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ ตะปนะ ทิเรสมิง ปะพะเต มหากัสสะเปนะ
เอาเริ่มใหม่แล้วพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดพิธี
หาปิตัง พุทธอุรัง คาถาตง ศิรสานามามิ สุวรรณ รัชตัง รัตนัง ปณีตัง พุทธอุรัง ทะเจติยัง อหังวันทามิ สัพพะทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โพนสเม็ก บุรพาจารย์ วัดพระธาตุพนม
พระธาตุพนม
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เจ้าแม่ธรณี
เจ้าแม่ธรณี
พญาสัตตนาคา
พญาสัตตนาคา
พญานาคทั้งเจ็ด
พญานาคทั้ง
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแลรักษา
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา เจดีย์พระธาตุพนม
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นข้าโอกาส เป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกเพิ่มลูกเรียน พระบรมธาตุ ได้มีโอกาส มีเวลา ได้จัดกิจกรรม ประจำปี วันคล้ายวัน พระธาตุพนม พระธาตุพนมนารายณ์ ปี 2508 มาถึงปีนี้ ปี 2567
2500
ผ่านไปแล้ว 49 ปี
ผ่านไปแล้ว 49 ปี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยความศรัทธา
ด้วยความศรัทธา
ในพระบรมธาตุ
ในพระบรมธาตุ
ได้เสียสละเวลา
ได้เสียสละเวลา
เสียสละจตุปัจจัย
เสียสละจตุปัจจัย
เพื่อทนุบำรุง
เพื่อทนุบำรุง
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
ในวันนี้
ในวันนี้
ได้นำพระหงพระธาตุ
ได้นำพระองค์พระธาตุ
ที่ลงนาม
ที่ลงนาม
เจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เจ้าภาพเจ้าศรัทธา
นำมา
นำมา
เพื่อประกอบพิธี
เพื่อประกอบพิธี
ห่มผ้าเจดีย์
ห่มผ้าเจดีย์
พระธาตุพนม
พระธาตุพนม
ในวันนี้
ในวันนี้
จึงถือโอกาส
จึงถือโอกาส
บอกกล่าว
บอกกล่าว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ให้รับรู้รับทราบ
ให้รับรู้รับทราบ
และมาอำนวยอวยชัย
และมาอำนวยอวยชัย
ประทานพร
ประทานพร
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงอยู่เย็นเป็นสุข
จงอยู่เย็นเป็นสุข
ปราศจาก
ปราศจาก
ทุกโศกโรคเวรภัย
ทุกโศกโรคเวรภัย
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
อันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกาย
อันตรายใดๆอย่าได้มากล้ำกาย
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ยัคเคพันเต
ยัคเคพันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิคันหา
มะยังพันเต
มายังพันเต
อิมังวัฏถัง
อิมังวสา
สัปริวารัง
สัมปริวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนถายะ
ภูธนาถายะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเท
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อายัง
อายัง
อิมินา
อิมินา
วัเถนะ
อาเถระ
พุทธัสสะบูชา
พุทธัสสะบูชา
อัมหากันเจ วะ
อัมหากังเกวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
ภาคีนันจา
ปิยชนานัง
ปีตาชนา
ทีครตัง
ทีคารตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
ขายะ
สังวัตตุ
สวาสตุ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำมาแล้ว
ซึ่งผ้าผืนนี้
ผ้าผืนนี้
พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
พร้อมเจ้าของที่เป็นบริวาร
ขอน้อมถวาย
มาพร้อมถวาย
แก่พระสงฆ์
แด่พระ
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขอการบูชา
ของการบูชา
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
ไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
เป็นต้นด้วย
เป็นต้น
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยา
สัปปาริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมา
จ ตุปัจจยานิ
จตุปัจจยา
สัปปาริวารานิ
สัปปริวารา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆร
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
อายะ
พันเต
พันเต
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
บอกชื่อใครชื่อมันเป็นครอบครัวเชิญจ้า ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมมาแล้ว
ซึ่งจตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แก่พระสงฆ์
แด่พระ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ความเจริญ แก่ข้าพเจ้า
เนื่องในโอกาส
ใน
วันนี้
วันนี้
เป็นมงคลอย่างยิ่ง
เป็นมงคลอย่างยิ่ง
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มีเวลา
มีเวลา
มากราบมาไหว้
มากราบมาไหว้
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระ